บางทีเราก็อยากกอดอยากหอมลูกเราบ้าง แต่พออุ้มมาเข้าใกล้ปากเท่านั้นแหละ แทบจะวางลงเลยกลิ่นปากในหมาเด็กเป็นเรื่องปกติระดับหนึ่งครับ แต่เราป้องกันไม่ให้มันบานปลายจนกลายเป็นปัญหาเรื้อรังตอนโตได้ มาดู 3 วิธีง่ายๆ แต่ได้ผลกันครับ วิธีที่ 1 เปลี่ยนปากให้เป็นสนามเด็กเล่น เช่น หาของเล่นยางนิ่มๆ หรือเชือกเส้นเล็กๆ ช่วงนี้ฟันน้องกำลังจะหลุดฟันแท้กำลังจะขึ้น เขาจะคันเหงือกมาก การให้ของเล่นสำหรับแทะที่ปลอดภัยจะช่วยนวดเหงือกลดการอักเสบ และที่สำคัญมันช่วยขูดคราบแบคทีเรียอ่อนๆออกไปได้ด้วยครับ วิธีที่ 2 เริ่มแปรงฟันให้เป็นเกมทำให้การแปรงฟันเท่ากับการได้รางวัล อย่ารอให้โตแล้วค่อยเริ่มนะครับ ให้เริ่มตอนนี้เลย เอายาสีฟันรสที่เขาชอบปลายนิ้วให้เลียก่อน พอเขาชอบแล้วค่อยๆเอาแปรงไปแตะๆถูๆที่ฟันแค่วันละ 10-20 วินาทีพอทำให้เขารู้สึกว่าวิธีการนี้คือการให้รางวัลไม่ใช่การบังคับครับบ้านไหนโตแล้วไม่ยอมให้แปรงฟันพ่นสเปรย์ในตะกร้าให้น้องก็ได้ครับ สามารถลดแบคทีเรียได้ดี วิธีที่ 3 เป็นนักสืบอาหาร สังเกตสิ่งที่เอาเข้าปากของน้อง นอกจากอาหารหลักแล้ว น้องแอบไปกินอะไรบ่อยๆ หรือเปล่า บางตัวชอบแอบชิมดิน ชิมหญ้า หรือตัวแสบสุดๆ ก็แอบชิมอุนจิของตัวเองหรือของเพื่อน พฤติกรรมพวกนี้คือตัวการสร้างกลิ่นปากชั้นดีเลยครับ ทางแก้ก็คือคอยสังเกตและเก็บพื้นที่ให้สะอาด ถ้าเห็นว่ากำลังจะกินปุ๊บให้เรียกชื่อ แล้วเบี่ยงเบนความสนใจ โดยของเล่นทันทีครับนำ3ข้อง่ายๆ ให้ของเล่นแทะเริ่มแปรงฟันแบบสนุกๆ หรือใช้สเปรย์พ่นปากเป็นประจำทุกวัน และคอยสังเกตพฤติกรรม สร้างนิสัยช่องปากที่ดีให้น้องหมาน้องแมวตั้งแต่วันนี้ รับรองว่าโตไปปากหอมหน้าฟัดหน้าจุ๊บแน่นอนครับ ฝากแชร์ให้บ้านที่มีสมาชิกสี่ขาตัวน้อยด้วยนะเพราะหมาแมวเขาพูดไม่ได้หมอเลยต้องมาพูดแทนเขาครับ